ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น ROX PUBG Call of Duty และเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาถูกพิเศษอีก อย่าลืมนะครับผม Over Top Up เพจรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยหายห่วง สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็อยู่กันในเกม fifaonline4 นะครับผมกับกิจกรรมครับผม Icon the Conqueror หรือเปล่าอ่านผิดขอไปนะครับผมนะ โอเค ก็เป็นกิจกรรมใหม่ครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆวันนี้เลยครับผมนะ โอเคก็ของรางวัลเป็นแบบบิงโกใช่ไหมอันนี้ของรางวัลไฮไลท์เป็นแบบบิงโกครับแล้วก็ ส่วนของรางวัลหลักก็เป็นรูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 2 เหมือนเดิมครับผมแล้วก็รางวัลผู้จัดการรอบนี้เป็นไอคอน110หรอแล้วก็บวก8 95อันนี้ของเดิมหรือเปล่าอันนี้ไอคอน100 105ใช่ไหมแล้วก็บวก8 BOE ครับผมโหแต่มันออ่ะอนี่เหนื่อยหน่อยครับผมโอเคแล้วก็เป็น B2B คัตเหมือนเดิมครับผม โอเค ยังไงดีวะกิจนี้ work ไหมอันนี้ก็94บวก8นะ เดี๋ยวดุบหนับไป 5,000 ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราลุยมันไป 5,000 ก่อนแล้วกันถือว่า sample <laughs> ชิมลางครับผมเดี๋ยวโอเคทำการแลกเปลี่ยนมาเลยครับ 5,000 โอเคดุบหนับไป โอเคไปจะได้ของรางวัลผู้จัดการพอดีครับ โอเคครับเสียตังค์สบายใจเสียตัวก็ยังดีนะไม่ใช่ครับผมอะไรครับเนี่ย <laughs> จะเล่นมุกก็ผิดล็อกโอเคมีบวก5บวก7ด้วยโอเคยืนยันครับมาครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ ไอ้นี่มันคล้ายๆนี่เลยอ่ะไอ้ เคยดูไพ่ยูกิป่ะไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะพีระมิดอ่ะ <laughs> โอเคมา100ครั้ง200เหรียญหรือครั้งละ 2,000 บาทเหมือนเดิมครับธรรมเนียมช่องครับผมหลังๆไม่ค่อยอยากกดแล้วแต่ว่าเหมือนกดจนชินมือไปแล้วก็ต้องกดต่อไปครับผมนะทีเดียว 2,000 บาทครับผมเอาให้รู้เรื่องข้าวต้มเครื่องกระเบื้องแตกข้าวเหนียวเปียกสาคูถั่วดำครับยืมพี่ก้องทรงเอมาครับจัดไป ได้บวก5ถึงบวก7ดีสุดเหรอวะเนี่ยอันนี้คือที่ผมได้อันนี้คือดีสุดแล้วครับ แล้วก็17 17เขาเรียกอะไร17 17พีระมิดแล้วกัน17พีระมิดครับ ต้องใส่เลยไหม17ยังไง17มันก็ไม่เต็มช่องอยู่ดีงั้นกดอีกทีไป พึ่ม อันนี้ได้14แล้วได้ 2,000M ครับโหอันนี้แย่กว่าเดิมอีก <laughs> ไอของรางวัลแถวบนนี่กูจะมีโอกาสได้เห็นไหมในชีวิตนี้ 31 เล่นไปก่อน โอเค ยังไงมันก็ครบอยู่แล้ว ยังไงมันก็ต้องครบอยู่แล้ว โอเค อันนี้ก็กดไป ไม่ได้พิเศษอะไร เพราะว่ายังไงมันก็ต้องดันจนครบอยู่แล้วครับ โอเค อีก 5 ก็ครบพอดีใช่ไหมแล้วก็รับของรางวัล รับทั้งหมด อุ้ยมีไอคอน 107 ด้วยอันนึงครับผม แล้วก็ 50บวก5โอเค ก็ถือว่าสวยอยู่ ถ้าหมุนครบ 107 โอเค แต่ผมโดนไป 4,000 บาท ถึงจะครบรอบนึง อันนี้มันคุ้มไหมเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน โดนไป 4,000 ถึงจะครบรอบนึงครับ โอเค แล้วเราเหลืออีก 100 เหรียญไป ไป 3 9 4โอ้โห ได้แค่ 3 เลยเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห 100 เหรียญได้ 4 ครับโหกลายเป็นกดทีละ 200 คุ้มกว่านะ กดทีละ 200 ผมได้แบบ 14 17 อันนี้ 100 เหรียญได้มา 4 อันเอง <laughs> โอเค กดได้ 5 2 ทีครับไป 2 ทีพอดี โอเค แม่งก็ไม่ได้ทะลุสักอัน ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวเรามาต่อกันอยู่แล้วครับ มา เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลโดยรวมกันครับผมไป โอเคครับผม เมื่อกี้ผมก็ไปเปิดเงินมานะ ตอนแรกมี 548 ตอนนี้มี 57ก็แบบได้มา 22,000 M กับ 5,000 ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลย 22,000 M กับ 5,000 แรกนะ โอเค ไฮไลท์เราก็จะมีอบวก8 <laughs> อนี่นับเป็นไฮไลท์เนี่ยบวก6บวก8แล้วก็ อันนี้ก็บวก6บวก8ครับผมบวก6บวก8เพียบเลยว่ะ มีอันไหนที่แบบชัดไปมีไอคอน2ใบ105 107แล้วก็พวกบวก5มีดับ30ด้วยครับผมดับ30ดับ50ดับ70โอเค โอเค มาครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับ ไอ้พวกนี้บวก3ถึงไอ้พวกนี้ทิ้งไว้แล้วกัน อันนี้บวก5 97บวก1ถึงบวก5นี้บวก3ถึงบวก7ผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกันบวก3ถึงบวก6แล้วก็ โอเคบวก3ถึงบวก5เหรอ แต่อันนี้มัน95อันนี้มัน97แต่อันนี้บวก1ถึงบวก5โอเคช่างแม่งเปิดแม่งเลย <laughs> เอานี้ก่อนอันนี้ก่อน12ชิ้นไปหนุบหนับไปเปิดเลยไป บวก1ถึงบวก5 97วิ่งมาครับ BTB ครับเบอร์19ครับผมแคนาดาฟงโซเดวี่เหรอ เท่าไหร่โอเค 3,470M ครับสวยอยู่สวยอยู่ 2,500 โอ้โอเคสวยอยู่ครับได้มา2ตัว 5,000M ถือว่าใช้ได้ อีก2ใบนี้ผมข้ามเลยแล้วกันมาราโดน่า โอเค มาต่อกันที่ นี่95 96อันนี้97แต่ไม่บวกโอเคงั้นช่างแม่งไม่เป็นไรเอาอันนี้เลยแล้วกันครับ อันนี้ต่อเลยแล้วกันนะอันนี้โอเคอันนี้แหละอันนี้มันได้ลุ้นบวก6ครับ18ชิ้นไป BTB บวก6ไป โดหล่อบวก6โอ้ EBS ว่ะ เดนมาร์กด้วยข้ามเลยครับพิเตนเซนบวก4อีกต่างหาก เฮ้ยบวก6เทพๆหน่อย วิ่งมา LH ขอบวก6นะถ้า LH อ่ะ ฟินแลนด์ลิตมาเน่นครับโอเคครับบวก6แต่บวก6แม่ง 100M ตูดเอ้ย <laughs> คัดอันนี้30นี่ควรกดไหมวะ คัด30ก็ควรดิหุยได้อยู่นะถ้าคัด30อะครับ คัด30นี่น่าจะได้อยู่นะ ไปเลยแล้วกันถ้าคัด30เปิดทีละ10เลยแล้วกันครับ มันคัด30อะไป น่าจะได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ วิ่งมาโอ้โหไม่ได้โรนโดอะใครอะฝรั่งเศสอะซิเดดินซีดานเหรอเท่าไหร่เอ่ยซีดานครับ 1,100M ครับคัด30เปิดอีก4ชิ้นไป โอ้โหคัด30กูมี14ชิ้น เบอร์4สเปนรามอสครับผมเซอร์กิโอรามอสครับผมอีก 1000M ไปโอเค คัด30กูไม่ได้ตัวไฮไลท์เลยสวยเฮ้ยแต่ว่าก็ดูปริมาณมันก็โอเคนะครับ <laughs> มาต่อกันที่อันนี้แล้วกันเผื่อได้ไอคอนครับไปเปิดไป มีไหมฟุกไหมไม่ฟุกว่ะ ไม่ฟุกครับผมโอเคแคมารูนเอ็มเบียข้ามเลย95บวก5 103 overall 103 overall ไป103เปิดทิ้งครับอันนี้103กากหน่อย อย่ามาเล่นโก้104นี้ลุ้นไอคอนได้ไปเผื่อฟุก ไม่เคยฟุกเลยกูเผื่อฟุกตลอดอะไม่เคยฟุกเลยครับ วิ่งมา เบอร์อะไรอะ สเปนเหรอบูสเกตครับ <laughs> อันนี้บวก3ถึงบวก5 97มีชิ้นเดียวไปเลยครับไป บวก3ถึงบวก5 97ไอ้พวกนี้มาจากไหนวะเนี่ยมาโกโยเรนเต้ครับบวก5ครับ แล้วก็ อันนี้บวก3ถึงบวก5 97เหมือนกันคละ3ปีทีเดียวเลยครับไป ทีเดียวเลยแจ็คพอตลั่นๆหน่อย โอ้โห MC เลยเหรอวะ โอ้โหเฮซุสโคโรนาครับโอ้ยอะไรครับเนี่ย บวก5บวก5บวก6บวก8ไอ้3อันบนนี้อันนี้อ๋อมีบวก5ถึงบวก7เหรอเอาบวก3ก่อนแล้วกันครับ คัด30บวก3ครับไม่ต้องคัดแล้วถ้าแค่30อ่ะ เปิดแม่งทีเดียว4ชิ้นเลยกูขี้เกียจล้ำลีล้ำไรบวก3เอง วิ่งมาเบอร์9คาริมเบนซีมาครับผมเบนซีมาครับ บวก3 3,000M ครับ แล้วก็ที่เหลือก็ งงๆครับ <laughs> บวก3ถึงบวก6ต่อเลยไป2ชิ้น98ไป บวก3ถึงบวก6โอเค กัปตันเหรอออสเตรียเหรอโอ้โห CDM โอ้บวมการ์ดลินเกอร์ นอกจากจะการ์ดลินเกอร์แล้วยังบวมอีกครับ มาต่อกันที่อันนี้แล้วกัน อันนี้ได้ลุ้นบวก7ครับแต่ rate 90 เองไปเปิดแม่งเลย rate โคตรน้อยเลย90มีบวก7ไหม วิ่งมา โอ้ปีอะไรวะเนี่ยกูลืมแล้วอันซุงเหรอ RW บวก7บวกโคตรโปกเลย <laughs> กูทำอะไรวะเนี่ย อันนี้บวก5ถึงบวก7ครับ95มาหน่อยไปเปิดทีเดียวเลย4ชิ้น โอ้โห VTR อ่ะเบอร์14ครับสเปนโอ้โหใครไม่รู้เลยอ่ะ บวก7แต่ใครไม่รู้โหลาอูนกาเซียครับ แทบจำไม่ได้ครับ โอ้โหทำไมไม่เอาโจโกเมสอันนี้มาบวก7วะเนี่ย <laughs> โอเคไปต่อกันที่ไอ้3อันบนผมจะไม่เปิดในดาว50บวก5 70บวก5 93บวก5ถึงบวก7อันนี้ครับชิ้นเดียว เอาปีอะไรมาให้ผมขอดีๆหน่อยแล้วกัน วิ่งมาเอ้ยโอ้โห อันซุงอีกแล้ววะตัวเดิมไอสัตว์ <laughs> กวนตีนจัด กวนตีนจัดตัวเดิมครับ ตัวเดิม โอเค มาต่อกันที่ ไหนดี100คอน95บวก5 93อันนี้แล้วกัน95บวก5ครับไป ลุยโลด ลุยโลด โอ้โหประตูกูข้ามเลยมาเชสินโอ้โหทำไมดวงผมมันเฮงซวยขนาดนี้วะ ทำไมดวงผมมันบัดซบขนาดนี้วะเนี่ย อันนี้ดาบ50บวก5 70 30ผมเอาไอ้บวก6บวก8ก่อนแล้วกันมันชอบได้บวก6ครับ อันนี้มาบวก6ถึงบวก8 93ก่อน ไปเลยไป <laughs> รู้สึกสิ้นหวังเหี้ยๆมาอีกแล้วครับปีอันซุงฝรั่งเศสบอบูเอน่ากูเอาบวก8มาเหอะโอเค 3,210M ครับ คือถ้าบอบูเอน่าต้องเอาบวก8มาแล้วล่ะ อันนี้ครับไปบวก6ถึงบวก8ทำไมกูสิ้นหวังอย่างวะไป เอ้ยกัปตันบวก8วิ่งมาโห VTR ปีกากสุดเลย เซอร์เบียใครอะคนละล้อบเหรอ โอ้บวก7แต่คนละล้อบครับ8ก็ไม่ได้ โอเค <laughs> โดเคโดเค มาต่อกันที่ใกล้หมดแล้วเราเหลือไอคอน2ใบ เหลือดาร์ฟ50 70 30แล้วก็ BOE บวก8อด้วยนะอเลยนะครับ <laughs> ใช้คำว่าอนะครับ BTB เอาโรนัลโดมาให้กูหน่อยมา ไม่คัดแล้วกัน เบื่อละ <laughs> กดตรงเลขหนึ่งไป เอาขอลั่นๆหน่อย เอาเร็ว เอาเร็วไปแคมก็ได้ วิ่งมา เบอร์7ฝรั่งเศส ใครวะ เอ็งโกโลกองเต้เหรอ อู้ เอ็งโกโลกองเต้ 11,500M ครับ ถูกจัง <laughs> แต่ก็โอเค โอเค น่าจะกลางๆกลางๆตัวนี้สำหรับดาฟ70 น่าจะกลางๆครับ ดาฟ50 2ใบ ต่อเลย ต่อเลย ไม่ต้องคัดครับ กดเลย เลขหนึ่งเหมือนเดิมย้ำไป ปึ้ม ทีละชิ้นครับไป เอายังไง ยังไง วิ่งมา ดูไม่ทัน โทนี่ครูด โทนี่ครูด 17,000M ครับ อะไรตีบวกครับ โทนี่ครูดครับ อีกทีหนึ่งไป come on เลขหนึ่งเน้นเลขหนึ่ง วิ่งมา โปรตุเกสเหรอ ฮูเซบิโอเหรอ ฮูเซบิโอ 22,600M ครับ พอได้นะ <laughs> พอได้สำหรับดาฟ50มา ไอสัตว์ดาฟ30 ไอคอน ผมเอาไอคอนก่อนเลยแล้วกัน ดูมันน่าจะแตกกว่าครับแต่เดี๋ยวไออบวก8นี่ก็น่าจะแตกยับ เอาไว้สุดท้าย เอาไอคอนก่อนเลยครับ 105 ย้ำแม่งเลขหนึ่งลงไป ไป เอ้า ย้ำเลขหนึ่ง วิ่งมา เบอร์เท่าไหร่วะนะเมื่อกี้ อังกฤษของใครวะเนี่ย โซแคมเบลครับ 4,700M ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรครับ 107 ย้ำเลขหนึ่ง เอาตอเลสมากูก็ดีใจแล้วไป ย้ำไปเลขหนึ่ง ย้ำไป วิ่งมา อิตาลี เห็นหนวดก็รู้เลยครับ กัดจังครับ กัดตูโซกัดจังครับผม เละจังวะ หลังๆนี่เปิดกิจนี่เละชิบหายเลยกู <laughs> เละจัดเลยผม โอเค เอาบวก8ก่อน บวก8ทีหลังแล้วกัน บวก8อเลยนะเฮีย อแต่ว่าไม่เละเอา50บวก3ก่อน พี่โดมาหน่อย กูไหว้ล่ะ เอโต้เบคแคมลูนี่ใครก็ได้ ยังย้ำเลขหนึ่งอยู่ครับ จัดไป มาหน่อย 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 14 โยฮันคราฟเหรอ โยฮันคราฟครับ 26,800M ครับผม โยฮันคราฟครับ ก็ไม่ใช่ตัวท็อปของปีนี้อะไรมากมาย แต่ก็ ราคาดีอยู่ครับ สุดท้ายครับ ยังไงฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะช่วงนี้เปิดกิจแตกรัวๆเลยครับ ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปรวมตังค์ไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่า แต่ว่า BOE อบวก8แม่งอเลยอ่ะ คืออนี่คือเหี้ยมากเลยนะ <laughs> อาจจะได้แบบหลักร้อยล้านพันล้านเลยก็ได้นะครับผม แต่ไม่แน่ครับ ถ้าเรามีโชค อาจจะได้สักแบบ800,000 ล้านก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ครับ ยังย้ำตรงเลข1อยู่ครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้ครับผม BOE อบวก8จัดไป เดนมาร์กก็จบแล้วโอ้โหใครวะเนี่ย ใครอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ เกียร์ทักขจิกะแคเหรอ เกียร์คัตกะจะเยียครับผม เกียร์ทักขเยียครับผม เหลือไอ้พวกนี้ เปิดแม่งเล่นๆไปแล้วกัน ซึมชิบหายเลยกู เปิดแม่งไป ดูเปิดแม่งไป มีไหมแจ็คพอตซาร่าโอ้โหแม่งยังไม่ถึง 100M เลยแต่ละตัว โอ้โหแต่ละตัวสปิน 5,000M อุ้ยแพงอยู่ <laughs> เปิดแม่งไป โอเคเจอลาดโอเคไปดูภาพรวมกันครับ ได้อะไรมาบ้างวะเนี่ย โอเคเราได้มา 22,000 นะ 22,000 บวก เดี๋ยวนะ26บวก22เป็น4 4 5 5รวมกับเงินเป็น6 7 7แล้ว อันนี้8อันนี้9 10 11 2แต่มันได้หลักพัน M มาเยอะนะ ผมว่าได้ราวๆแสน M ครับแสนประมาณ101,000 120,000ราวๆนี้เพราะมันได้หลักแบบพัน M มาเยอะจากไอ้คัด30ไงได้ประมาณ101,000 120,000อะไรทำนองนี้ครับผมนะก็ดวงไม่ดีเลยอ่ะดวงไม่ดีเลยไม่ได้เปิดได้ตัวไหนที่รู้สึกแบบโอ้อะไรอย่างนี้เลยอ่ะไม่มีตัวลั่นๆเลยครับ <laughs> ไม่มีแจ็คพอตเลย โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวมาแก้มือครับเดี๋ยวยังขาดอีก 5,000 เพื่อเอาของรางวัลใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเรามาแก้มือแน่นอนครับโอเคครับยังไงฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม